สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ ยาก็โง่อยู่ตั้งนานนะคะว่าสารแทนนินที่อยู่ในกากมะพร้าวเนี่ย มันไปทำให้ เกิดปฏิกิริยากับต้นไม้ทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่าเขามีสารแทนนินค่ะ ในกากมะพร้าวนี่นะคะ เขาจะเป็นสารสีน้ำตาลค่ะทุกคน เขาจะมีความเป็นกรดสูง และเมื่อเขาละลายน้ำนะคะ เขาก็จะไปยับยั้งต้นไม้ทำให้ต้นไม้เนี่ยขาดแคลเซียมค่ะทุกคน อย่างเช่นกรณีใบเหลือง ใบไหม้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่เกิดแตกหน่อได้ค่ะ นี่แหละค่ะสำคัญเลยนะคะ เขาถึงบอกว่าให้ดูวัสดุปลูก ให้ความสำคัญเขาในอันดับแรก ดังนั้นเวลาเราให้ความสำคัญกับวัสดุปลูกอันดับแรก ต้นไม้เขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วและได้ดีขึ้นค่ะทุกคน นี่แหละค่ะสำคัญ ทีนี้ทุกคนก็จะสงสัยว่าสารแทนนินเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง ทีนี้ยาจะ เมื่อเกิดความสงสัยอย่างนี้ ยาก็ไม่หยุดความสงสัยค่ะ ยาต้องทดลอง ซึ่งยาจะให้ทุกคนได้เห็นภาพอย่างเช่นเดียวกับยานะคะ ว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าสารแทนนินที่มันละลายออกมา หรือมันอยู่ในกากมะพร้าวแบบนี้นะคะ หรือขุยมะพร้าวแบบนี้ มันเป็นลักษณะสียังไง แล้วที่เขาบอกว่า ต้องแช่น้ำอย่างน้อย สามวันสามคืน หรือ สี่คืน หรือ สี่วัน อ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะไป ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะใช้ในลักษณะแบบไหน หากเราไม่มีเวลาขนาดนั้น เราต้องไปแช่ขนาดนั้นไหม เดี๋ยวยามีวิธีและมีอายุของมันที่ยาทำการทดลองอันนี้ และให้ทุกคนได้เห็นภาพวันนี้ค่ะ สั้นๆ ได้เข้าใจง่ายนะคะ อันนี้นะคะทุกคนคือกากมะพร้าวที่ยายังไม่ได้แช่น้ำคือที่ที่เราซื้อมาใช่ไหมคะ อันนี้คือการแช่เรายังไม่ได้แช่น้ำคือหากเรามาผสมเลย เมื่อเวลาเจอน้ำเนี่ยค่ะ สารพวกนี้ สารที่เรียกว่าสารเทนนินสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเขาก็จะละลายออกมา ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวยาจะให้ดูว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะแช่หนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมง หรือว่าจะเป็นสองคืนสามคืน อันนี้ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาของแต่ละบุคคลนะคะ เขาบอกว่ายิ่งทำให้สารแทนนินออกไปมากเท่าไหร่ ต้นไม้ของเราก็เจริญงอกงามได้ดี อันนี้ยามีข้อพิสูจน์ให้แล้วค่ะว่าจริงค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราแช่หนึ่งชั่วโมง หรือไม่แช่เลย จะทำให้ต้นไม้ไม่เจริญ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเขาจะชะลอจริงค่ะ แต่เราก็มีเคล็ดลับก็คือ เราจะมีเคล็ดลับในการทำให้เขาเนี่ยเบาบางลง สารแทนนินเนี่ยเบาบางลง เดี๋ยวยาจะมาบอกค่ะ นี่คือที่เราไม่ได้ยังไม่ได้แช่นะคะ ยาขออนุญาตใส่แก้วใสๆเพื่อให้เห็นภาพนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือแช่หนึ่งชั่วโมง นี่นะคะ แช่หนึ่งชั่วโมงนี่นะคะ สีน้ำตาลเขาจะออกมา ค่อนข้างที่จะเป็นสีชา แต่ยังไม่ใช่ชาเข้มนะคะ เห็นไหมคะ วัสดุก็ยังลอยอยู่ปกติ เห็นไหมคะ ความเข้มจะออก เขาพูดว่าถ้าถ้าพูดถึงก็จะเป็นสีส้มอ่อน ใช่ไหมคะ ดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เห็นภาพตรงจางๆ แบบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ นี่คือแช่หนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ทีนี้ยาจะให้ดูนะคะ ที่ยาแช่อยู่ทุกครั้ง แล้ว เอ่อ ถ้ายาต้องการใช้เวลาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย ตอนเช้ามายาจะแช่ไว้ อันนี้คือสามชั่วโมงค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าสามชั่วโมงเนี่ย สารเทนนินเนี่ยนะคะ สีน้ำตาลเขาจะออกมาเยอะ เห็นไหมคะทุกคน สีเขาจะเยอะ แล้ววัสดุเนี่ยนะคะ เขาจะลอย แต่ว่าเขาก็ยังจะจมอยู่ นิดนึง หมายความว่าวัสดุเขาจะเริ่มอมน้ำเข้ามากขึ้น คายสารเทนนินออกมาเยอะ เห็นไหมคะ สีน้ำตาลจะเข้มจากตัวเดิมเลยค่ะ ให้เห็นสีชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ จะแตกต่างกันเลยค่ะ อีกอันนึงจะดูใสกว่า อันนี้ดูเข้มกว่า เห็นไหมคะว่าหนึ่งชั่วโมงกับสามชั่วโมงเริ่มแตกต่างกัน ทีนี้ยาจะให้มาเห็น ยาจะให้เห็นการแช่หนึ่งคืนค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หนึ่งคืนสีจะเข้มเลยค่ะ สีเทนนินนี่นะคะ สารเทนนินนะคะ จะเริ่มละลายลงมาเยอะๆขึ้นนะคะ แล้ววัสดุจะเริ่มจมน้ำมากขึ้น หมายความว่าจะไม่ได้ลอยสูง สังเกตได้จากแก้วค่ะ ตอนแรกเขาจะสูงแบบนี้ใช่ไหมคะ ยังลอยอยู่ แต่หากผ่านไปหนึ่งคืนค่ะทุกคน วัสดุเขาจะเริ่มจมลงนะคะ แต่สีก็จะเริ่มคายออกมาเข้ม เห็นไหมคะ เข้มมากกว่าเดิม แต่วัสดุจะดูจมลง เห็นไหมคะ เริ่มแตกต่างกันค่ะ ทีนี้ยาจะให้มาดูวัสดุที่ กากมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวเราแช่ไว้สามคืนที่บอกว่าทำไมเขานิยมอยากให้แช่สามคืนค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ทุกคนดูสีนะคะ สีเขาจะเข้มมากที่สุดกว่าทุก คืน อันนี้ให้เทียบกับหนึ่งคืน กับสามคืน เห็นไหมคะทุกคน สีของสามคืนเนี่ย สีเขาจะเข้มกว่า แต่ความแตกต่างคือวัสดุนี้นะคะ เขาจะจมมากขึ้นมากขึ้น แม้กระทั่งจมลงใต้ก้นเลยนะคะ นี่ก็หมายความว่า สารแทนนินที่อยู่นั้นละลายออกมาเกือบหมดหรือมากที่สุดเลยละค่ะ เห็นไหมคะ ก่อนที่เราจะใช้ดังนั้นเราก็ต้องล้างน้ำแล้วก็ ขยำเขาให้หมาดๆ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะทุกคน หรือถ้าขยันอีกก็ล้างน้ำอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ซึ่งยาก็จะใช้แบบนี้ละค่ะ นี่คือทดลองให้ทุกคนได้เห็นเลยค่ะว่า ความสำคัญของวัสดุเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมคะ อย่างที่ยาให้เห็นความแตกต่างของการแช่วัสดุนั่นก็คือขุยมะพร้าวนะคะ เป็นวัสดุปลูกที่เรานิยมนำมาปลูกต้นไม้ เพราะว่าเขาจะซับน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดี ไม่อุ้มน้ำจนเกินไปนะคะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยทำให้รากเขาชอนชัยไปได้ดีนะคะ ทีนี้อยากจะให้ดูอย่างที่ทุกอย่างที่บอกอะค่ะทุกคนบางทีอะเราไม่มีเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะลดสารแทนนินที่เกิดจากขุยมะพร้าวหรือกากมะพร้าวนี้ได้อย่างไร นั่นก็คือหากเราไม่มีเวลาจริงๆค่ะ แล้วเราต้องใช้แบบไม่ได้แช่ ก็คือมาแกะถุงปุ๊บใช้ปั๊บเนี่ยนะคะ ก็คือทุกคนจะต้องใช้ดินมาเจือจางค่ะ นั่นก็คือต้องใช้ส่วนผสมของกากมะพร้าวนี่นะคะ น้อยกว่าดิน หมายความว่ากากมะพร้าวหนึ่งส่วน ดินจะต้องสองส่วนหรือสามส่วนค่ะทุกคน ในการที่เราจะลดสารแทนนินนี้ลงได้ค่ะ และเมื่อเราชำเขาเราก็ต้องใช้ระยะเวลา ในการที่ทำให้ต้นไม้นั้นสดชื่น มันก็ต้องใช้เวลาที่มากขึ้นนะคะ ส่วนการแช่หนึ่งชั่วโมงก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องใช้ลักษณะดินมาช่วยผสม เพื่อที่ให้เขาเนี่ย ดินมาผสมให้มากขึ้น เพื่อที่จะลดสารแทนนินเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการแช่นะคะ มันจะทำให้ระยะเวลาและสารแทนนินนั้นออกมาเรื่อยๆ หรือหมดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน จนถึง จนถึงสามคืนก็คือสารแทนนินจะออกมามากที่สุดนะคะ หากใครประสงค์จะแช่มาก แช่หากใครประสงค์ที่จะแช่เยอะขึ้นเยอะขึ้นหรือจำนวนวันที่มากขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะแต่การแช่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะทุกคนสมมติว่าคืนที่หนึ่งผ่านไปเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ แช่เป็นคืนที่สองพอคืนที่สองเสร็จมาเราก็ต้องเอาวัสดุเอาน้ำออกแล้วก็แช่เป็นคืนที่สามต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนี่แหละค่ะขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกของแต่ละคนนี่ยังไงนะคะซึ่งยาเนี่ยเป็นแม่บ้านค่ะทุกคนยาก็ ไม่มีเวลาส่วนใหญ่ยาจะแช่ประมาณสามชั่วโมงคือตอนเช้ามาแช่ไว้ตอนเย็นซึ่งเหมาะกับการเพาะชำต้นไม้ยาก็จะมาใช้ตอนเย็นนั่นแหละค่ะจะใช้สามชั่วโมงขึ้นไปซึ่งทั้งวันเนี่ยยังไงก็ได้มากกว่าสามชั่วโมงแน่นอนค่ะทุกคนยาก็จะมาชำต้นไม้ตอนเย็นนี่คือหลักที่ยาใช้และยาก็มาผสมดินเพราะว่าการปลูกต้นไม้ก็ต้องมีดินผสมเข้าไปด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ช่วยลดสารแทนนินได้อีกค่ะนี้อยากจะให้ดูต้นไม้นะคะที่ยาปลูก อันนี้เป็นวัสดุที่ยาไม่ได้แช่น้ำเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือยาเปิดถุงมาแล้วยาก็มาชำเขาเลยซึ่งนี้ยาทำการทดลองเลยว่า ความสำคัญของสารแทนนินมีผลต่อต้นไม้ได้ยังไงซึ่งยาก็เห็นผลทดลองแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือ ต้นไม้เขาจะเหี่ยวเฉานะคะและที่สำคัญเขาจะใบเหลืองค่ะเพราะว่าสารแทนนินนะคะเมื่อละลายน้ำแล้วเขาจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตทำให้ต้นไม้นี่นะคะขาดแคลเซียมนะคะเขาจะทำให้ใบเหลืองและที่สำคัญจะมีรอยไหม้อย่างเงี้ยค่ะต้นไม้จะไหม้นะคะปลายไหม้เนื้อใบไหม้อะไรก็ว่ากันไปนี่นะคะซึ่งอยู่กับต้นไม้และความสดชื่นเขาจะไม่มีเลยค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เราต้องรดน้ำแล้วก็รอระยะเวลาจนกว่าสารแทนนินจะลดลงไปเรื่อยๆอันนี้ต้องใช้เวลานะคะกับต้นไม้ ทีนี้อยากจะให้มาดูในลักษณะของการชำ ในการแช่สามชั่วโมงหรือมากมากขึ้นกว่าสามชั่วโมงนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ยาใช้ ส่วนใหญ่ยาจะใช้ที่สามชั่วโมงหรือมากกว่าสามชั่วโมงก็คือยาทิ้งไว้ตั้งแต่เช้ามาตอนเย็นยาก็จะชำซึ่งต้นไม้จะผ่านการเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะการเจริญเติบโตเขาจะค่อนข้างสดชื่นนะคะแล้วก็โตไวเริ่มแตกเร็วขึ้นนะคะเริ่มแตกหน่อเร็วขึ้นรากงอกเร็วขึ้นนี่เพราะว่าเราอะลดสารแทนนินเขาลงอีกนั่นก็คือการผสมดินลงไปค่ะทุกคนนี่นะคะซึ่งเกิดความแตกต่างกันมากเห็นไหมคะความสดชื่นจะต่างกันมากถึงให้ได้เห็นความแตกต่างจากภาพต้นไม้นี่แหละค่ะทุกคนว่าการที่เราไม่แช่กับเราแช่สักสามชั่วโมงอ่ะอย่างนี้อะไรจะดีกว่ากันก็ลองไปดูกันนะคะทีนี้อยากจะให้ดู การแช่ไว้ อันนี้ยาแช่ไว้ ลองแช่ไว้สามคืน อันนี้ยาลองแช่วัสดุปลูกเนี่ยสามคืนนะคะทุกคน ปรากฏว่าเวลาเราลงชำต้นไม้ถึงแม้เราจะได้แค่กิ่งมานะคะทุกคน ไม่เกินแค่ประมาณสองคืนเนี่ยเขาจะฟื้นเลย อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ยาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรากรากอากาศจะเริ่มขึ้นละค่ะ รากงอกแหละ เห็นไหมคะ นี่คือพลูด่างเขาจะเจริญเติบโตได้เร็วมาก ดังนั้นนะคะ การแช่วัสดุปลูกเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะลดสารแทนนินออกไป ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้เร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้จะสดชื่นโดยอัตโนมัติ รากก็จะงอกเร็ว นี่หนึ่งอาทิตย์แบบความสดชื่นจะต่างกันมากเลยนะคะ อันนี้ใช้ระยะเวลา นี่ก็คือหนึ่งอาทิตย์ ความแตกต่างก็ยังมีเยอะ อันนี้จะสดชื่น ก้านแข็งแรง ชูชันได้ แต่อันนี้ก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากนัก ยิ่งไม่ได้แช่เลย ความแตกต่างก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าไม่มีความ งดงามของต้นไม้ ความสดชื่นไม่มีเลยค่ะ และที่สำคัญเกิดใบเหลืองใบด่าง ใบไหม้ได้นะคะ ส่วนถึงแม้ยาจะแช่สามชั่วโมงนะคะ ทุกคนยาก็จะให้เห็นว่าเขาก็ยังมีรอยไหม้อยู่ เพราะว่าสารแทนนินเขาจะยังยึดมีอยู่ค่ะ ซึ่งในนี้เราก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังใช้และมีประโยชน์คือต้นไม้ไม่โทรมมากนะคะ นี่คือ วิธีที่ยาลองใช้ดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนไปลองพิจารณาดูค่ะว่าจะ ใช้วัสดุขุยมะพร้าวปลูกเนี่ย เราจะแช่หรือไม่แช่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะที่จะใช้วิธีไหนนะคะ วันนี้ยาก็ได้ทดลองให้เห็นแล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูหรือเลือกวิธีเอานะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปยาจนจบ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจน้องยาด้วยค่ะ เผื่อว่าวันข้างหน้ายาจะได้มีคลิปเด็ดๆอะไร ทริคทริคอะไรที่ยาใช้ในการปลูกในสไตล์แม่บ้านก็อย่าลืมมาลองติดตามและรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ